มึงกดแล้วเหรอ
อยากจุกค่ะ
มา
ยังไม่ขึ้นเลยวะลิฟ
ฟัง
ลิฟกดแล้วเหรอ
สวัสดีนะสวัสดี
รีบกดแล้วรีบกดแล้ว
โอ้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 จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะ
<laughs> เอ้ยยังไม่ขึ้นว่ะ
จัดระเบียบสังคมให้เรียบร้อย
มาแล้วหนึ่งคน
มาแล้ว
สวัสดีและสวัสดีด้วย
สวัสดีและสวัสด
บันทึกไว้ให้ทรงจำว่าวันนี้เราทำงานเด็กขนาดไหน
ี สวัสดีและสวัสด
กับโอลิฟ
ี
ขอบคุณอาจารย์ยัง
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์เป็นลมไปแล้ว2ทีวันนี้
อาจารย์ก็เงาครับตั้งแต่เธอมาจากเชียงใหม่อาจารย์ก็
เนี่ย อาจารย์บอกว่า5 วันแล้วอาจารย์ยังไม่ได้หลับ
เรามาแล้ว3 ชั่วโมงแล้วสะดวกสะดวก
เพราะว่าเจอ คนอย่างโอลิฟ
สวัสดี 23 คนค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ลิมด้วยนะ
ทีนี้ทำไมไม่พูดอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ย
เอออย่างเงี้ย
เอาขอนี่ ฟังครับผมทุกคน
หมู
ร้องตาม
หมูหมู หมูได้อย่าร้องนะ
ก็อยู่นี่
ขอเสียงแรงๆ มา
เธอรู้ตัวบ้างไหม
ร้องเต็มเสียง
ว่าเธอน่ารักจังเล
เล่นเล่นเล่น
ย ก็เพิ่งเคยเจอ มาเธอโอเคเท่ดี แค่เห็นหุ่นก็อุ่นใจ อะไรอะไรของเธอคงใหญ่ไม่เล็ก
ท่าต้องมี ท่าต้องมี
พูดออกจากใจสเปคเลยคนนี้
เยี่ยม
ทำไม
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากจุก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 จุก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 
เฮ้
สบตาเธอแล้วมีความสุข จนอยากจะควักวงใน
โคโรกราฟจัดไปดิ
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากโดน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 โดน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  เรามาชนแก้วกันไหม อะไรก็ได้ใจฉันสั่งมา
บอสฝนสวัสดีค่ะ
เธอชอบไหมแบบนี้ถามที่ช่วยตอบหน่อยนะ
นี่มาช่วยเรามา
เธอชอบอย่าช้า เธอใจถึงเธอถึงใจไหม แค่เห็นหุ่นก็อุ่นใจ อะไรอะไรของเธอคงใหญ่ไม่เล็ก
มา
พู
ฟังโปรดักชั่น
ดออกจากใจสเปคเลยคนนี้
มา ไป
แรงๆหน่อย
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากจุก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 จุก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 สบตาเธอ
แรงๆหน่อย
เล่นไป
แล้วมีความสุข จนอยากจะควักวงใน อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากโดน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 โดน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 
โดนยังไง
เรามาชนแก้วกันไหม อะไรก็ได้ใจฉันสั่งมา
ยั่วไป โอเค ไปไหนมาจ๊ะ
สอบสวนมาสอบสวนมา
ผมต้องเอามาจากพระรามสองอะ sound engineer ผมอะรอคุณเนี่ยตี 3ก็ไม่ได้เรื่อง
เจอธุระมาเนาะ
น่ารักน่ารักอ่ะน่ารัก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 ยกไว้ยกไว้ใส่ไว้วัยรุ่นยกไว้ใส่ไว้เอ้าเฮ้เฮ้เฮ้
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากจุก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 จุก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 
เออ
สบตาเธอแล้วมีความสุข จนอยากจะควักวงใน อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากโดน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 โดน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  เรามาชนแก้วกันไหม อะไรก็ได้ใจฉันสั่งมา
จ่าโอสวัสดีครับจ่าโอมา ยั่วเข้าไว้ ผู้หญิงก็ต้องมายาเข้าไว้ ยั่วเข้าไว้
รอบหนึ่งขอแรงๆรอบหนึ่งขอแรงๆ เอาจบแล้วเหรอ
อยากจุกค่ะ
พูดจากจุกค้าให้ฟังหน่อย
อยากจุกครับ
อยากจุกค่ะ
ไม่เอาเสียงเต็ม
อยากจุกค่ะ
เสียงมันหายว่ะ
อยากจุกค่ะ
ไม่สวยแต่อร่อย อะไรนะเขาว่าไงนะ
นี่
กินให้หน่อยอร่อยนะ
ไม่ใช่
เสียง ไม่เอาหน่อยอีกทีนะจ๊ะอาจารย์แล้วก็ตัดให้เขาทำ TikTok ที่อาจารย์ทำ TikTok นะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์
ใครเข้ามาแล้วก็ออกไปโอ๊ยไม่ใช่ ใครเข้ามาแล้วก็แชร์วนไป
75แล้วอาจารย์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ให้หน่อย
จ่าโอถามว่านอนบ้างไหมโอลินอนบ้างไหม
นอนน่ะนอนที่ละ2 ชั่วโมงก็เสดือดมาเอาอะไรวะจ้าจ้า
เสียงอาจารย์หายไปพอ
คุณต้องการอะไรไหมจ๊ะ
ตามดิ
ต้องการอะไร
แม่บอกให้มาหาเนี่ย
ไม่บอกค่ะ
บัตเจ็ตเหรอ
ใช่
มาขอตังค์
นายธีรพันธ์ ชื่อจริงก็ธีรดล อันนั้นธีรดลอันนี้ธีรธาดาตอนนี้เขาตั้งให้ชื่อธีรพันธ์
อันนั้นทีละทองอันนี้ทีละพัน
มา
200ก็ยังดี
200เอาหมดทุกวันนี้200 300เอาหมด
แจกเห็นไหมล่ะแจกอีกแล้วอาจารย์อ่ะ
นี่อาจารย์น่ารัก
ครับ
200
โอ้โห
200จริง
มาโคตรไกลเลย200 บาท
ลูกชายผมนะเห็นเงินไม่มีอะไรครับผม
รับ เป็นผู้รับที่ดีเนาะ
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อย
ใช่
ใครเข้ามาแล้ว ถ้าง่วงก็ออกไป
คืนนี้ไผ่เนาะสิหมาน
คืนนี้ ไพนอสิหมาน
บะ
อยู่บ้านที่จะเอาไป
ไง มันต้องมีคนหมาน
ที่จะเอาไปได้ถ่ายคลิปไหมวิดีโอ
กระปุกมา76คนแชร์วนไป
นี่ไม่มีวิดีโอใหม่ใช่ไหม
หงายคอยมันยังไงวะตรงนี้
หายโค
หงายมันยังไงวะ
สองคนนี้ต้องนอนอันดับแรก
ต้องนอนกันให้หมดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มา
โอลิฟรู้
ฝากเพลงหน่อยแล้ว
เพิ่งไหลเมื่อกี้เลยเนี่ย
ให้ฝากเพลงอยากจุก
ตอนแรกอันนี้ 300 อันนี้ 200อันนี้
อยากจุกไม่ใช่หมุนอันนี้หรอ
นี่จะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวควาย
อีกครั้งหนึ่ง
ไม่รีบรู้แล้ว เต้นตรงนี้
เสียงมันยังไม่เข้าเนี่ย
เต้นเต็มแฮงเลย จ้าง 5,000 เดี๋ยวโอนให้เลย
มาแรงๆโยกไว้
พอๆกันพวกเนี้ยอยู่เพื่อเงิน
โยกไว้
5,000 เดี๋ยวโอนเลยเนี่ย
มา
เธอรู้ตัวบ้างไหม
ร้องไปเสียงเต็ม
ว่าเธอน่ารักจังเล
100ท่าน
5,000 เห็นไหมมาเลย
ย ก็เพิ่ง
เดี๋ยวอาจารย์บอกโอนให้อีก 10,000ขอเซ็กซี่เลย
เคยเจอ มาเธอโอเคเท่ดี
โอ้ยเหี้ยตัง
แค่เห็น
เฮ้
ก็อุ่นใจ อะไรอะไรของเธอคงใหญ่ไม่เล็ก พูดออกจากใจสเปคเลยคนนี
อาจารย์พยงแต่ อาจารย์ก็สามารถทำให้เป็น แบบนี้ได้
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากจุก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 จุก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 สบตาเธอแล้วมีความสุข
อยากจูบ อยากจูบ
จนอยากจะคลุกวงใน อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากโดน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 โดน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  เรามาชนแก้วกันไหม อะไรก็ได้ใจฉันสั่งมา
พี่
เธอชอบไหมแบบนี้
ชอบไหม
ถามพี่ช่วยตอบหน่อยนะ ถ้าชอบอย่าช้าเธอใจถึงเธอถึงใจไหม แค่เห็น
ขี้อายสุดมันเกินไป
ก็อุ่นใจ อะไรอะไรของเธอคงใหญ่ไม่เล็ก พูดออกจากใจสเปคเลยคนนี
พี่เคสวัสดีอยากจูบพี่เค
้
พี่เคอยากจูบไหม
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากจุก
ขอดังๆ
อยากจุกอยากจุกอยากจุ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 กสบตาเธอแล้วมีความสุข จนอยากจะคลุกวงใน
อาจารย์ใส่กระเดื่องไม่อยากใส่เบียดไงที่ว่าฟังไว้
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากโดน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 โดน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  เรามาชนแก้วกันไหม อะไรก็ได้ใจฉั สั่งมา
นิวเคลียร์สวัสดีค่ะ พี่มิน สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ได้ยินไหม
render ยังเนี่ย render ยัง
นอนดึก
ฮะ
ยังไม่ได้นอนเลยค่ะพี่กอยพี่กอย
ดันเสียงอยู่นะ ดันเสียงลง
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากจุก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 จุก
ใช่ไหม
ว่าแสดงมันลอยอยู่แล้วนะ
จุกจุกจุก สบตาเธอแล้วมีความสุข
โอเค
จนอยากจะควักควงใน
ถ้างั้นมันไม่สู้เสียงกันแสดง
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากโดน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 โดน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  เรามาชนแก้วกันไหม
มาดึกขนาดเจ้ามาดึกขนาด
อะไรก็ได้ใจฉันสั่งมา
5,000 5,000
5,000ได้แค่เนี้ย
อยากจูบค่ะ
ได้เลยใช่ปะ
ทำตัวเหมือนลิงไง ขอจะคิ้วนะครับพลซักซิดได้เลยนะครับผมเอาไปที่ไหนปอก กุ้งเผาหลักสี่หรือหลักห้า ขอคิวมาได้เลยนะทุกคนปอกกุ้งเผาเหลือเปล่านะครับพลซักซิด
ฮะขอไปสองอันเลยได้ไหม
ขอไปสองที่ได้ไหมคะ
ขอไป2คิวนะ โอเค เรียบร้อยครับ render ครับ เนี่ย ส่งจะขอตัดตรงที่ท่อนฮุกให้หน่อย
ลงติ๊ก
ตัดต้นฮุกทำ TikTok
กลับ พร้อมพ่อไง
สุดยอดอยู่แล้ว
กินอันนี้ก็ได้ค่อยให้พ่อ
200 ถึงบ้านนะ
อาจารย์ให้เยอะเยอะนะ
โอ้ยตอน
โอ้โหแต่ละวันนะพี่
อ๋อ
อยากจับปะทะ เพลงนี้มันโดนอยู่แล้ว
อยากปะทะฉันอยากปะทะ
ใครว่าโดนไหม
โดนโดนค่ะ
กับเธอ
โดนเพลงนี้ มันมีคำกินมันมีคำกิน ดังนั้นไม่กล้าลงทุนขนาดนี้หรอก
เห็นไหมบอกแล้วว่าน้องน้องเขาพยายาม
อันนี้ยังไม่ต้องตีสดนะเขาบอก ยังไม่ได้ใส่ลายสดนะ ยังไม่ได้ใส่ลายสดนะทุกคนขอจะคิ้วในหน้าห่างโอเค ถ้าใส่ลายสดนะครับจะมันกว่านี้อันนี้แค่ร้องไกด์ เป็น demo ไปเป็นนี่ไปเฉยนะครับใส่ลายสดเทียบคีย์ครับแต่ก่อนร้องเพลงมันยังไม่มาตรฐานจำคีย์ไม่ได้ไอ้จำเนื้อยังไม่ได้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเข้ามา ปากแดงแดง
ใช่ป่ะอาจารย์คนแดง
มึงใช้แอปไม่สงสารอาจารย์เลยอ่ะ
อาจารย์มันไม่
หนูก็ดูในนี้
ไม่เป็นไรได้อยู่
มันเป็นแบบเทรนใหม่ค่ะอาจารย์
โอเคนะจ๊ะทุกคนนี่ไปอีก สวัสดีครับอาจารย์ทานข้าวหรือยังโอ้โหกินแต่ลิโพวิตันดีจนเหลืองหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวจาไปต้มก๋วยจั๊บให้พ่อแล้วนะกลับไปถึงบ้านนะ
อุ้ย
ไม่มีปัญหา
ก๋วยจั๊บอร่อยต้องสั่งจากไหทองคำใช่หรือไม่
ขอโทษค่ะ
ก๋วยจั๊บจากอุบลฮะ มา
อย่าลืมโปรโมท
อยากปะทะกับเธอ
เพลง
ให้อาจารย์
น่าโดนนำจุกครับ ชอบโอลิฟน่ารักเยี่ยมมาก
ออกจากใจ แค่เห็นหุ่นก็อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากจุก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 จุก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 สบตา
แล้วตอนนี้
พี่โอลิฟน่ารักมากครับอาจารย์หล่อครับว่ะ
อยากจะ เฮ้ยเหลือใคร
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธอ
อยากจะปะทะอยากจะ
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธออยากเจออยากจุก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 จุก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 สบตาเธอแล้วมีความสุข
โอเคป่ะ
ไม่คุ้มเลย
มันมีความสุข ฉันอยากจะคุบวงไหนพ่อ นะ
ฉันอยากจะคว
ไหน กี่วิ
งใน
โอเค
เนี่ยโทรศัพท์น้องอ่ะ
FC โอลิฟขอบคุณนะคะพี่ทิฟฟี่ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่ป๊อปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคพอนี้ โอเค กี่วินาทีเนี่ย จำดูดิ คุยไปคุยไปอยากจุกอ่ะคุยกับ FC เราด้วยอยากจุกอ่ะ
สวัสดี52คนอ้อนๆไว้ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยค่ะใครยังไม่นอน หรือใคร สวัสดี47คนค่ะ
ทำ TikTok ที่ไหนพรุ่งนี้เข้าไปทำหรือทำที่นี่
ค่ะพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้
ทำพรุ่งนี้นะ
หมดแรงอ่ะ
ให้คนดูเยอะๆช่วงนั้น
ใช่มันดึก
ฝากเพลงอยากจุกไว้ด้วยนะคะทุกคนอยากจุกอ่ะใครอยากจุกบ้าง
แล้วลายไหนที่จะเป็นส่งให้อาจารย์ ยึดกลับไปนี่
ทุกคนดูทุกคนดิเราจะให้ดูนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอัดนะที่ นี่ไงห้องอุ๊ยแป๊บนึง ทำไมอ่ะ ไม่เห็นไหม ว่ามีคน อาจารย์นี้ แล้วก็มีนี้มีพี่เขาอยู่สองคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
หมดแรงนี้
ต้องทักทายหน่อยค่ะพี่มาลา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขินเขินเขินเอา
อุ้ย อุ้ย
ไปเอา
อุ้ยลูกชายอาจารย์หล่อมากเลยทุกคน
นะครับทุกคน
เห็นไหมป้าโทษอย่างมันหล่อคักหล่อแน่แท้
ไม่หนาวเลยเหรอเขาร้อนตอนนี้มุดปากขวดก็เดียงครับ
อาจารย์มาช่วยลูกอะ
มาช่วยลูกผมนี่ลำไยเล่นทีเดียววิ่งลงจากเวทีกำลังถ่ายกล้องอยู่พอลำไยเล่นมุกกับวิ่งลงนะ
เขินไม่หนาวเหรอคะก็หนาวอยู่นะคะก็ใส่เสื้อ
ออนไว้ออนไว้พี่เคบอก
เจ้า
อาจารย์ไม่กล้าเข้ากล้องก็ปากแดง
ไม่ทำร้ายอาจารย์
โอเคนะพี่เคเดี๋ยวเจอกันนะพรุ่งนี้ลง TikTok นะพี่เคนะ ป้าเลิกรถดีกว่าเพราะว่าลิปปากแดงเกินไม่เอานะโอเคมาดีทุกคน